คยูยอน SJ บาดเจ็บหลังเข้าไประงับเหตุหญิงคลั่งบุกห้องแต่งตัวพร้อมอาวุธ แฟนคลับช็อก คยูยอนซุปเปอร์จูเนียร์ได้รับบาดเจ็บ จากการเข้าไปช่วยเหลือนักแสดงคนอื่น หลังมีหญิงคลั่งบุกมาทำร้ายในห้องแต่งตัวละครเวทีพร้อมอาวุธ สำนักข่าวทีวี ซี โอ เอส ยู เอ็น ของเกาหลีใต้ได้เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ตำรวจได้เข้าจับกุมหญิงคนหนึ่งวัย สามสิบ ปี หลังจากที่เธอบุกเข้าไปในห้องแต่งตัวของนักแสดงละครเวทีชื่อดัง จากการตรวจสอบพบว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หญิงรายดังกล่าวได้เข้าไปยังห้องแต่งตัวของนักแสดงณมากอกดงประเทศเกาหลีใต้ พร้อมถืออาวุธพุ่งเข้าใส่นักแสดงที่กำลังแต่งตัวอยู่ด้านใน ทั้งนี้หนึ่งในผู้ที่เห็นเหตุการณ์คือ คยูยอนจากวงซุปเปอร์จูเนียร์ ซึ่งเขากำลังเตรียมพร้อมอยู่ในห้องแต่งตัวเดียวกัน ทำให้เจ้าตัวรีบเข้าไปช่วยเหลือเหยื่อ และระงับเหตุร้ายอย่างทันท่วงที แต่จากการปะทะกับหญิงคลั่งทำให้คยูยอนได้รับบาดเจ็บที่บริเวณนิ้วมือ โดยค่ายต้นสังกัดได้กล่าวกับทีมข่าวว่าคุณคยูยอนมีรอยถลอกเล็กน้อยบนนิ้วของเขาและได้รับการรักษาทันทีในที่เกิดเหตุ ทั้งนี้ในปัจจุบันคยูยอนและเพื่อนนักแสดงกำลังมีผลงานละครเวทีร่วมกันในเรื่อง เบนเฮอร์ ซึ่งจัดแสดงที่ แอล จี Art Center ในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้